ตอนนี้นะคะจำก็อยู่กับเจ้า Honda Accord 1.5 Turbo ปี 2019 สีเทาตัวนี้นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเลขไมล์เนี่ยอยู่แค่ 70,000 กิโล เสนอราคาเนี่ยอยู่ที่ 1,070,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไฟหน้าเนี่ยดูเรียบหรูโฉบเฉี่ยวนะคะ เป็นแบบ LED แล้วด้วยนะคะ มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ 1.5 Turbo เนี่ย ในส่วนของไฟตัดหมอกเนี่ยจะไม่มีนะคะ มันจะไปอยู่ในตัวไฮบริด มาดูกระจังหน้าบ้างนะคะ กระจังหน้าเนี่ยเป็นแบบโครเมียมนะฝังตัว H เนี่ยตัว Honda เนี่ยตรงกลางรถเลยเนี่ยค่อนข้างใหญ่เนี่ยเป็นแบบโครเมียมเหมือนกัน ล้อเนี่ยเป็นขอบ 17 เนี่ยลายแม็กเป็นแบบ two-tone นะคะ ดูในแบบสไตล์ของ Honda Accord ยางเนี่ยปี 2019 นะคะ ตัวนี้ถ้าเปลี่ยนหน่อยก็ถือว่าขับได้ยาวๆเลย ส่วนกระจกด้านข้างเนี่ยเป็นแบบมีแบบไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ ประตูนะคะใช้เป็นเหมือนระบบสัมผัสเลย ก็เอามือเข้าไปเนี่ยก็คือเป็นการเปิดเนาะปิดเนี่ยก็แค่เอามือปิดตรงนี้ มันก็จะมีเป็น3ขีดด้านนี้เลยค่ะ สะดวกสบายไม่ต้องหยิบกุญแจรถเลย ท้ายรถกันบ้างนะคะ ก็ไฟท้ายเนี่ยเป็น LED ทั้งระบบเหมือนกันเลยนะคะ มีตา Honda Accord ตัวนี้นะคะ นี่มีแบรนด์ เป็นคำว่า Accord ตัวนี้เลย มาพร้อมกับกล้องมองหลังด้านหลังนี้นะคะ ในส่วนของคนขับเนี่ยก็ค่อนข้างเรียบหรูในแบบฉบับของ Honda Accord 1.5 Turbo เนี่ยถือว่าสวยมากเลยแทบจะเทียบรุ่นได้กับรถยุโรปแล้วนะคะตัวนี้ เบาะเนี่ยก็ค่อนข้างนั่งสบาย ปรับระบบไฟฟ้าได้เนี่ยทั้งหมด 8 ทิศทั้งคนนั่งแล้วก็ผู้โดยสารและคนขับเลย ปรับได้สบายมาก ตัวนี้เนี่ยพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ หุ้มหนังด้านซ้ายเนี่ยเป็นปุ่มควบคุมเสียงนะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงเป็น volume พวกนี้นะคะ รับสายวางสาย ในส่วนของทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็น Cruise Control นะคะ ปรับได้ จุดเด่นของพวงมาลัยรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีเป็นตัว Paddle Shift ด้านหลังนี่เลย เหมาะกับพวกวัยรุ่นสายซิ่งนะ อันนี้ส่วนตัวเลยเนี่ยชอบนะจำชอบ น่าจะทำให้ขับกันได้สนุกยิ่งขึ้นนะคะ เกียร์นะคะเป็นเกียร์ CVT 7 สปีด มี 2 โหมดในการขับขี่ด้วยกันเลยก็คือเป็น Econ กับตัวสปอร์ตตัวนี้นะคะ มีเบรกมือไฟฟ้าตัวนี้ มาพร้อมกับออโต้โฮ ด้านหลังนี้ มีช่องใส่แก้วน้ำใหญ่ๆเลยนะคะตรงนี้ มีพื้นที่เก็บของเนี่ยค่อนข้างกว้าง มี USB 1 ช่องตัวนี้นะคะไว้สำหรับ ชาร์จโทรศัพท์ มาดูหน้าจอกันบ้างค่ะ หน้าจอเนี่ยก็แสดงระบบต่างๆนะคะ รองรับบลูทูธ FM เนี่ยรับสายวางสายได้ แล้วนี่เป็นระบบ สัมผัสด้วยนะคะ หน้าจอเนี่ยขนาด 8 นิ้ว สามารถเปลี่ยนได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะคะ ลำโพงรอบคันเนี่ยมีถึง 8 ตัว แผงคอนโซลหน้าตรงช่วงแอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ Dual Zone ปรับได้ทั้งฝั่ง คนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับเนี่ย ปรับได้อย่างอิสระเลยก็ค่อนข้างสบาย คอนโซลหน้า เป็นลายไม้ตัดกับหนังสีขาว นะคะ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็ จำว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ รู้สึก กว้างแล้วก็โล่งมากในช่องเนี้ยก็ถือว่าเหลือๆเลย รู้สึกกว้าง ทางฝั่งด้านซ้ายเนี่ย ตัวนี้นะมันจะไม่มีตัวดึงลงมานะคะ ก็เราใช้ นี่ที่พักแขนด้านล่าง มีที่เป็นที่วางแก้วน้ำ 2 อัน 2 ใบ ชูบ แอร์นะคะก็จะมีเป็นปรับ พัดลมปรับแอร์เนี่ยก็คือ ก็ยังปรับได้แค่ปรับแค่นี้เนาะ เหมือนจะเป็นแค่ปรับแอร์ธรรมดาทั่วไปนะคะ ยังไม่มีในส่วนของตัวชาร์จแบตสำหรับคนนั่งผู้โดยสารด้านหลัง ตัวนี้นะคะ ความพิเศษของเบาะหลังตัวนี้อีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถพับได้นะคะ แต่ ระบบ กดพับเนี่ยปลดล็อกเนี่ยมันจะอยู่ตรงด้านฝากระโปรงรถ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ดูนะคะว่าเปิดยังไงเนาะ นี่ สลักมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ดึงอย่างนี้ นี่ค่ะ ก็สามารถพับได้แบบนี้เลย แต่โดยส่วนตัวจำแล้วเนี่ยก็คือ ไม่รู้จะพับทำไมเนาะก็ จริงๆเอาไว้ขนของเวลาจำเป็นดีกว่าค่ะเพราะว่ารถมันก็สวยอยู่แล้วเนาะ มาดูในส่วนของท้ายรถกันบ้างนะคะก็ไฟท้ายเนี่ยเป็น LED ทั้งระบบเหมือนกันเลยนะคะ พื้นที่ด้านในเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะ ก็คือเก็บสัมภาระได้เนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยแล้วก็เก็บสัมภาระได้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะในส่วนของล้ออะไหล่ นี่ ในส่วนของอุปกรณ์หรืออะไรพวกนี้เนี่ยก็คือแม่ลงแม่แรงเนี่ยครบเลยนะคะ ก็จะ Accord ตัว Accord 1.5 Turbo เนี่ยปี 2019 เนี่ยก็ยังมีล้ออะไหล่มาให้ด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรถสมัยใหม่เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ซ่อมล้อ ส่วนใหญ่มากกว่า กว้างมากเลย มาดูเครื่องยนต์ Honda Accord 1.5 Turbo ตัวนี้กันค่ะ ก็ให้กำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 190 แรงม้า ในส่วนของพวกตามอกหรือว่าตัวบาร์โค้ดพวกนี้นะคะ ก็อยู่ค่อนข้างครบ สวยงามเลยทีเดียวดูพวกแบบว่า เม็ดอาร์คพวกนี้นะคะ ยังอยู่ดีนี่ก็คือไม่มีการแกะเลย รถเนี่ยแทบจะเรียกว่าสภาพเดิมๆเลยเนาะปี 2019 มือเดียวเลย เดี๋ยวก่อนส่งมอบเนี่ยก็อาจจะมีทำความสะอาดนิดนึง นิดหน่อยนะคะ นี่ เม็ดพวกนี้ อยู่ดี โอเค ส่วนใครที่สนใจ Honda Accord 1.5 Turbo ตัวนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ทางลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะสนนราคาอยู่ที่ 1,070,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยสภาพดีเนี่ยเหมาะกับการใช้งานมากเลย พร้อมใช้สุดๆ ก่อนจากไปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง iPitch Studio แล้วก็จำด้วยนะคะ บ๊ายบาย